สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ให้เบลล่าหนีไปไหน ผมไม่ได้ไปวิ่งตาม กันอย่างงงเป็นข่าวกับเบลล่า ส่งข้อความหาฝ่ายหญิงตอบกลับ อึ้ง คนเม้นหนีไป เล่นเอาโลกโซเชียลร้อนฉ่าไฟลุก เมื่อนักร้องหนุ่มกันนภัทรถ่ายรูปคู่กับนางเอกสาวเบลล่ารานี พร้อมแคปชั่นบอกปลื้มมากทำให้แฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ได้บอกว่าให้เบลล่าหนีไป ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวแล้ว โดยได้บอกว่ามีการส่งข้อความไปขอโทษเบลล่า ฝ่ายหญิงตอบกลับมาว่าชิวๆ อย่าเลยครับ อย่าเอาผมไปเป็นข่าวกับคุณเบลล่าเลยครับ เกรงใจเขามากเลย รู้สึกว่ารูปที่เราลงอ่ะ เพราะเราอ่ะ ยอมรับเลยว่าปลื้มเขาจริงๆ ผมดูหนังเขา2รอบนะ เพราะเขาเป็นนางเอกที่แบบว่า ดูตั้งแต่บุพเพสันนิวาสอ่ะ โห ผลงานเยอะมาก แล้วก็ไปดูภาพยนตร์กับครอบครัว และก็ไปกับเพื่อนอีก คือผู้หญิงคนนี้ทำไมเล่นหนังแล้ว มีเสน่ห์จังเลย แล้วพอทำงานด้วยกันในหมู่2 วาไรตี้โชว์ โน้ตอุดมหมู่2 เราก็ได้พูดคุยกันหลังเวที เราก็ เฮ้ย ทำไมเขาไม่เหมือนคนที่เราคิดไว้ หัวเราะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ มันมีทั้งดีและไม่ดี แต่ความไม่ดีของเขาอ่ะ มันกลายเป็นสิ่งที่ดีที่เกินคาดคิดของเรา คือตัวเขาติดดินมากๆ คุยภาษาเดียวกับเราได้ ซึ่งเราก็คิดว่าคนอย่างเบลล่าไม่น่าจะมาคุยรู้เรื่องกับคนอย่างเราได้ แต่เขากลับมาคุยชื่นชมเราอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็เลยประทับใจ คนนี้ชิลดี ไม่เหมือนภาพลักษณ์ที่ว่าเป็นนางเอกต้องเป๊ะไหม ผู้จัดการต้องเข้มไหม แต่เขาคุยกับเราแบบว่าคุณรู้ไหมว่างั้นงี้ชิลมาก คือคุยกันแค่นิดหน่อยในช่วงทำงาน แล้วก็เซลฟี่แค่นั้นแหละ คือประโยคที่โพสต์ว่าผมปลื้มคุณมาจากบนเวทีตอนที่เราเล่นกัน พี่ก้องห้วยไร่เป็นคนคิดประโยค ผมชอบคุณ ซึ่งผมจะพิมพ์ว่าผมชอบคุณแบบนี้ก็ไม่ได้ เลยพิมพ์ว่าผมปลื้มคุณ แต่ก็ไม่คาดคิดว่าคนจะไม่เห็นด้วยขนาดนี้ ซึ่งคนไม่เห็นด้วยก็ถูกแล้ว ไม่กล้าจีบครับ เป็นเพื่อนร่วมงานกันครับ ปลื้มเขา ถามว่าเห็นคอมเมนต์ที่แอนตี้ไหม เห็นครับ อ่านแค่2บรรทัด ไม่อ่านอีกเลยครับ เขาพิมพ์กันว่าเบลล่าหนีไป หนีไปไหนอ่ะ ผมไม่ได้ไปวิ่งตามเขา ผมอยู่ห่างเขาอยู่แล้ว เป็นแค่เพื่อนร่วมงานที่ได้ทำงานด้วยกัน ก็ดีใจแล้วครับ ถามว่าซีเรียสไหม ไม่ครับ เราทำอะไรรู้อยู่แล้ว แต่เราส่งข้อความไปขอโทษเบลล่าที่ทำให้เป็นข่าวกับเรานะ เขาบอก โอ้ยชิลค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ